นี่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  เฮ้ยอยู่อยู่ บ่ค่ะ แม่ขวัญปิดไว้รอบที่แล้ว <laughs> สวยมากทุกคน โอ้โหสวยจน เมืองมันจะเบิ่ง ขึ้นกันเป็นคณะนะคะ รถโปร โอเคกำลังมาตุปุติปิเลยนะทุกคน เขาก็ปิดไว้คือกันก็แม่ขวัญนี่ค่ะ ว่ามันนี่แต่ข่อยปิด พระเจ้าก็ปิดคือกันนี่มัน สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีบ่ายๆวันที่ ที่ยี่สิบแปดค่ะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะอากาศดีๆแก่เย็นๆ ป่ะต่อจากไลฟ์สดจ้ะป่ะไปเบิ่งว่าสิได้อย่างต่อบ่ป่ะ ไปต่อเข้าป่าสวยๆนะจ๊ะ สวยเชีย อืมกำลังมาตุปุติปิเลยนะทุกคน อืมมันขา โอ้โหเยอะนะทุกคน หลายค่ะแต่ว่าเขายังหน่อยอยู่นะ เหยียบถึกบี้ถึกแบนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราก็มานั่งตัดขาเห็ดกันนะจ๊ะ เห็ดเอามาก่อน หาแนวรอง มีคนนั่งหาวข้างๆ นั่งหาวแล้วก็มียามเฝ้านะจ๊ะ เห็ดเรานี่ก็เป็นกิโลอยู่นะจ๊ะ สวยมาก เรามียามส่วนตัว คอยระวังภัย ปัดไปปัดไป อากาศดีอะจ้ะ ร่มน้ำเห็นไหม นั่งห่มๆจักหน่อย นั่งเฝ้านอนเฝ้าลูกชายข่อย หลานชายมื้อเจ้า นั่งเฝ้านอนเฝ้า ใหญ่จักว่าตำแหน่งแล้วแม่ ยามใดสิได้ไปคะ แม่นี่ช้ามาก เร็วๆเร็วๆกลับ เรียบร้อยค่ะป่ะ
ดี ผู้ใดมาแอบปิดไว้ หรือว่าเราเอง ดี โอ้ยนั่นนะอักนั่นก็อักลากอยู่นะทุกคน โอ้ยค่อยเคลียร์ค่อยๆหนึ่งหัว หัวหน่อยๆก็หลุดมานำทุกคน เพีย เขาก็ปิดไว้คือกันกับแม่ขวัญนี่ค่ะ ว่ามันนี่แต่ข่อยปิด พระเจ้าก็ปิดคือกันนี่มัน มือเจ้าพ่อหลานชายมือเจ้าพ่อเพ้อเวอร์อยู่นั่นโอ้โห ลงไปเอาจังใด แม่ เพียดอกยักษ์ ดอกยักษ์ดอกใหญ่ไว้เจ้าเบิ้ง รถโปร เห็ดหน้าแล่นะเห็ดหน้าแล่ อืมพี่ ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกแต่ว่าหมดคือหลายแท้ โอ้ยสวยงามจน นะทุกคน อือหือ ดอกน้อยๆนะทุกคน ดอกน้อยๆหนึ่ง อันนี้เห็ดเห็ดนาเลียค่ะ นาเลียนะทุกคน นี่ สวยมากเลยล่ะค่ะ เห็ดนาเลียนะทุกคนเห็นบ่เขาจะออกน้ำตาลม่วงๆนะ น้ำตาลม่วงๆเราก็จะสังเกตมีขอบ ขอบขาวๆ ขอบขาวๆนะ อันนี้ก็นาเลียอีกดอกหนึ่งนะทุกคนนะ ไหม <laughs> อันนี้นาเลียสีเหลืองๆนะคะ สีเหลืองสีส้ม สีเหลืองก็สีส้มบางเทื่อ นะ จุ่มนี้เห็ดนาเลียนะคะ บ่ บ่นาเลียหัวหัวสีส้มค่ะ ไหม เขาจะห้อยเขาห้อยตัดห้อยอย่างเขาจะดำๆนะทุกคน จะอยู่ ภาค เห็ดเหลืองเขาขึ้นแห้งๆนะทุกคน ขึ้นแห้งๆมาขึ้นตะเมาะตะแมะอยู่นะทุกคน เนี่ยเห็ดเหลืองชุดสองหัวก็ขึ้นอ่ะ หัวก็ขึ้นนี่นี่ มา หัวก็ขึ้นอย่างสินะทุกคนนะ บ่ขึ้นกันอากลากเลย แต่ว่าเป็นตุ้มตุ้มตะเมาะแต่แม่ขึ้นมาโอ้พี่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  ทุกคนไหม โอ้ขนาดนี้ ได้อยู่ ไหม เขาก็ไปแต่ดอกใหญ่ๆนะทุกคนนะ ไงวะสัน ใหญ่เติบแล้วไป เพี่ยโอ้โหสวยมาก ดูเบื้องขา เบื้องขาเธอ พรุดโผล่อยู่นะ อืม เป็นเบี้ยอักลากอยู่เหลืองๆหน่อยๆนะ เก็บไปค่อนข้างหน่อยนะทุกคน ติดถนน ติดคักติดแน่ ร้านน้องเจ้าไปใส่อ๋อ มาเขาหัวก็ขึ้นนะทุกคน เป็นตุ้มๆตุ้มๆอยู่นะ แต่ว่าแถวเนี่ย มันไผมากก่อนเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะคะ เห็ดเห่าเห็ดเขาเห็ดอันเดียวกันสตรอเบอรี่ปลานะแถวเนี้ย แถวนี้คือโขบสากของเขา ว้ายหน่วยไงแท้ ทุกคนเกือบซ้ำบักสตรอเบอรี่บ้านโลกมึงดู อืม โอ้โห ให้มักแดง มักแคนเบอรี่ก็เริ่มแดงนะทุกคน แต่ว่าสตรอเบอรี่ป้าแม่มองนี่แม่ หน่วยไงบักคัก หน่วยไงคักทุกคนจ้ะ เนี่ย หน่วยใหญ่ไม่ธรรมดามึงดู เกือบซ้ำบักสตรอเบอรี่บ้านแล้ว อืม หวาน หอม มามาแคนเบอรี่ปลา แคนเบอรี่เขามักโล่งๆสินะ เดี๋ยวเขาก็จะลาม อืมหวานจุ่มบเทียนะ ไม่เจ้าเบิ้งสตรอเบอรี่ปลา โพสโปรนะ นี่ มาดู เห็ดเหลืองข้างทางแล้วนี่ โอ้โห เป็นกลุ่มนะทุกคน ป้าเป็นกระจุกเลยนะ กลุ่มนี้บ่หน่อยกลุ่มนี้บ่หน่อย ข้างทางคักน่าเอาไป เอาไปเอาไป ใหญ่แล้ว สวยอยู่ ได้อยู่นะทุกคนนะ นี่หมอเห็นชุดเห็ดชุดสองเขาหัวก็ขึ้นนะทุกคน หัวก็ขึ้นแบบตะเมาะตะแม่อะเป็นตุ่มๆขึ้นมาอุ้ยพี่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  พี่พี่พี่ทุกคนจ้ะ ใหญ่แล้ว ซุ่มนี่ นี่ก็หลุม ก็หลุมเห็ดอยู่นะทุกคน เพราะขา อ้วนมาก ขาอวบอ้วนมากนะทุกคน หลุมเห็ดหลุมเห็ด ไปดอกเดียวก็พอนะ ดอกน้อยเอาไว้ ดอกน้อยเอาไว้ เออแม่นค่ะ พี่เพ่นไป ใช่เลยมาเร็วมาเร็ว อุ้ยน้ำพางกับมี่นะทุกคน อุ้ยเห็ดกำลังมาโซนนี่ เห็นบ่กากซากเลย แต่ว่านี่น้อยนะทุกคน เขายังน้อยอยู่ไง แต่ว่าขึ้นก็กากซากอยู่ในบ่เหลืองๆ โอ้โหสวยจน เบิ่งมาเจ้าเบิ่ง ขึ้นกันเป็นคณะนะคะ ขึ้นกันเป็นคณะเลยทีเดียว เพี่ย มา ดอกน้อยๆนี่เนี่ย ขึ้นมาบ่สมบูรณ์กันหลายนะทุกคน เขาขึ้นมาบ่ บ่สมบูรณ์ก็เยอะ ไม่โอ้โห ขาอย่างอ้วน ไม่ มาค่ะ เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลืองเห็ดมันปูค่ะ มันปูสวีเดนทุกคนจ้ะ พี่ดอกหนึ่งยังไง มันปูสวีเดนนะจ๊ะ โอ้โห งามมาก ที่ว่านี่หัวก็ขึ้นขึ้นหน่อยแท้ ไว้ก่อน พี่โอ โอ้ยแม่งจนว่า โอ้ย แม่งจนว่า ห็ดเหลือง ห็ดเหลืองของเรา ตรงนี้บ่เคย ตรงนี้โอ้ย โมตรงนี้บ่เคยเก็บนะทุกคน โอ้ยงามจน งามจนงามว่า หลานชายมันจะไปใส่เอา ให้มาเป็นหมูอยู่เป็นหมูอีเมีย เรียนจะให้กันโอ้ย ห็ดเหลืองเขาเปราะมากนะทุกคน ยามเก็บต้องค่อยๆแห้งคักอยู่เด้ ทุกคนจ้ะ แม่นธรรมดา ต้องค่อยๆค่อยๆแงะนะ เพราะว่าเขาเปราะเปราะหลาย ไปไหนมาสามารถสองซอก โอ้ย ข่อยก็จักทายหมองใดให้พระเจ้าเบิ่งดอก ขาก็จะยาวๆนะแถวนี้นะ เพราะว่า เราอยู่ใต้หญ้าค่ะ โอ้โห สวยใช่ มา คุณนะ โอ้ยเห็ดเขายัง บ่ใหญ่บันไดนะทุกคนนะ แต่ว่า นี่เก็บไปก่อน เห็ดเท่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิมาเอาไปก่อนนะ ไม่น้อยไม่น้อย เพียงหัวก็ขึ้นนะทุกคน เต็มดอนเลยเต็มดอนเลยเต็มดอนเลย โอ้โห โอ้โหกลุ่มนี่นะ ยังเยอะยังเยอะ กลุ่มนี้มีหนึ่งดอก โอ้โห เป็นครอบครัว สวยด้วย สวยเชียว โอ้ยเอาไปก่อน เสียดาย นี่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  เฮ้ยอยู่อยู่ บ่ค่ะแม่ขวัญปิดไว้รอบที่แล้ว <laughs> สวยมากทุกคน ทุกคนจ้ะ <laughs> บ่เสียแรงที่เฮาปิดไว้ มา งามจนงามว่า งามจนงามว่า เนี่ย โอ้ยปิดไปอีกปิดไปอีก ปุ่นกำลังขึ้นมา ใหญ่บ่ โอ้ย ใหญ่เติบ ผู้เฝ้าแถวนี้ก็มีแถวนี้ก็มี ป๊าดอ้วนไหม อ้วนอ้วนตันตัน จำไม่ได้หรอกค่ะ แม่ ดอกใหญ่ๆนะทุกคนอยู่ใต้ขอนนะ โอ้ย ขอนก็ล่มมาทับ อันดอนเห็ดคนพอดีพอดียังวะ ป๊าดสวยนะ ก็หัวก็ขึ้นนะทุกคน หัวก็ขึ้นก็มีนะ อุ้ยทุกคนเบิ่งเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองของเรา แม่ เขายังบ่ทันใหญ่ปานใดนะ หัวก็ขึ้นมาเห็นปะ โอ้ ขากันสั่นๆ ตะปุตะปินะ กระปุกลุกกระปุกลุกนะ โอ้ ก็ยังว่ามันเปราะ ป๊าทุกคนเบิ่งดอนนี่ เหลืองอากลากเลย แต่ว่าบนเส้นบ่ใหญ่ปานใดนะ มา อากลากเลย จับขาเห็ดก็บ่ถือก พอดขา ถือว่าขาใหญ่นะจ๊ะ ขาใหญ่ดอกเขาสิใหญ่อยู่นะ แต่ว่า เขาก็อยู่ค่อนข้าง เปิดเผยเกินไปนะ คือคนเหลียวมาจากถนนก็เห็นน่ะ ด่วนเนี่ย สวยสวย สวยสวยอยู่ โอ้ เรามาหับอีแม่แล้ว แม่ช้าจังทำอะไรอยู่ โอเคค่ะวันนี้ก็ได้อยู่ พอประมาณนี่แหละค่ะ ผลงานมือนี้ <laughs> ประมาณนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ มา ย่างปลาเป็นหมูแม่ขวัญ น้ำกันพ่อประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อมืออื่นด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อมืออื่น จังใดกะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้าจังใดกะขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนจ้า จังใดก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันได้จ้าเด้อรำรำรวยๆกัน จ้ะไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ขวัญน้ำเด้อจ้าเด้อกับแม่ขวัญกะลีโอกับเพื่อนๆไป ตามสไตล์นี่แหละค่ะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์แม่ขวัญน้ำผู้ใดบ่ทันได้กดเป็นสมาชิกกะฝากเป็นฝากกดติดตามช่องแม่ขวัญก็เป็นสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกช่องก็ได้ค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆได้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆสุผู้สุคน ครับผู้ใดมีกำลังก็ขอเป็น Super Thanks เป็นกำลังใจสนับสนุนกันค่ะขอบคุณมากๆจ้าบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกคน ช่วงกลางเดือนหน้านะจะโอเคค่ะ